นมัสเตสวัสดีค่ะ มาพบกับต้อยอีกแล้วนะคะ ในโยคะชะลอวัย by ต้อยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ต้อยก็จะนำการฝึกบริหารข้อต่อสะโพกนะคะ ซึ่ง สะโพกของเราเป็นกล้ามเนื้อมัดใหญ่นะคะ ที่มีความสำคัญมากๆในการใช้ชีวิตในการเคลื่อนไหวนะคะ เดินวิ่งนั่งนะคะ ก็คือเราจะใช้กล้ามเนื้อกลุ่มมัดนี้และ ข้อต่อสะโพกก็เป็น สำคัญมากๆในการเคลื่อนไหวนั่นเองนะคะ ส่วนการเคลื่อนไหวนะคะ จะมีทิศทางทั้งหมด 6 ทิศทางนะคะ ก็คือ ไปทางหน้านะคะ ก็คือ flexion เนาะ แล้วก็ extension ก็คือเคลื่อนมาทางหลังนะคะ อย่างยื่นขาออกไปทางหน้าหรือ ยืดขาออกมาข้างหลังนะคะ และจะไปด้านข้างก็คือ abduction นะคะ ก็คือไปด้านข้างเนาะ ซ้ายขวาอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือหันออกข้างนอกก็คือ abduction ส่วน ไปทางข้างที่เข้ามาหาตัวเองนะคะ เรียกว่า adduction นะคะ ก็คือ อีก2อันก็คือจะเป็นการหมุนเข้าและหมุนออก เรียกว่า external rotation นะคะ external ก็คือหมุนออกด้านนอกนะคะ หมุนข้อต่อออกด้านนอก หมุนออกจากลำตัวข้างลำตัวนะคะ ก็คือหมุนปลายเท้าไปข้างนอกไปด้านข้างนั่นเองนะคะ ในทางกลับกัน internal rotation ก็คือจะหมุนเข้ามาข้างใน หมุนปลายเท้าเข้ามาข้างใน หรือว่าหมุนข้อต่อสะโพกเข้ามาข้างในในระหว่างขาของเรานะคะ ในการฝึก practice ของกลุ่มท่านี้นะคะ ต้อยก็จะฝึกเพื่อความแข็งแรงของข้อต่อสะโพกของกล้ามเนื้อขา กล้ามเนื้อแฮมสตริงนะคะ ซึ่งใช้ควบคู่กัน เพื่อเสริมสร้างความแข็งแรงนะคะ ในการที่เราจะทำ กลุ่มท่ากลับหัวต่างๆนะคะ ก็คือกลุ่ม inversion ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น headstand tripod planche หรือว่า handstand ต่างๆนะคะ ที่เป็นกลุ่มที่ต้อยกำลังฝึกหรือเป็น challenge ให้กับตัวเอง ในกลุ่มนี้นะคะ ก็คือจะบริหารข้อต่อสะโพก แบบนี้นะคะ ก็คือ นอนหงายนะคะ เราจะ เอามือนะคะ คว่ำฝ่ามือลงโดยให้หลังมือนะคะ เราติดกับ กระดูกเชิงกรานหรือ sacrum นะคะ ก็คือให้มือของเรานิ้วมือของเรา ไปรองที่จุด sit bone นะคะ ก็คือกระดูกตรงที่รองนั่งสองข้างที่เป็นปุ่มยื่นออกมาตรง สุดระหว่างก้นกบนั่นเองนะคะ ก็คือวางเนาะ แล้วก็ ยืดขาออกนะคะ ช่วงที่เราหมุน คือเราจะมีหมุนเข้าและหมุนออกกลับกันนะคะ ช่วงที่เราหมุนเราจะเฟล็กปลายเท้า ถ้าเฟล็กปลายเท้าได้จะดีนะคะ ก็คือช่วงที่หมุนเข้าหมุนออก ก็ฝึกประมาณ 10-15 ครั้งนะคะสำหรับมือใหม่เนาะ หรือว่า ถ้าสะโพกเรายังไม่เปิดมาก ข้อต่อของเรายังไม่แข็งแรง ก็ไม่ต้องหมุนกว้างวงกว้างนะคะ ก็หมุนแคบๆเนาะ อันนี้จะเป็นหมุนเข้าหมุนออก ยืดเท้าไปข้างบนนะคะ และอีกอันนึงที่ต้อยฝึกที่ผ่านมานั้นก็คือการฝึก ลงมาต่ำนะคะ ก็คือให้ เท้าพยายามเรียกับพื้น แต่ว่าไม่ให้โดนพื้นนะคะ เอาตามกำลังเนาะ ทำได้แค่ไหนก็แค่นั้นนะคะ ก็คือ หมุนเรียบพื้นเข้ามา แล้วก็ หมุนกลับนะคะ หมายถึงว่าหมุนขึ้น หมุนลงทวนกลับไปกลับมาแบบนี้นะคะ นั่นก็คือเป็นทักษะของการฝึกกล้ามเนื้อข้อต่อสะโพกและกล้ามเนื้อขานะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นท่าคลายนะคะ เพื่อเราใช้กล้ามเนื้อเยอะมากขึ้น มันก็จะเกิดการล้าหรือว่าตึงนะคะ เราก็จะมายืดคลายด้วยการท่ากอดเข่า แล้วก็ท่าฉีกขาไปด้านข้างแบบนี้นะคะ ยืดขายืดแฮมสตริงนะคะ ท่านี้ค้างไว้ก็คือหายใจเข้าหายใจออก หายใจเข้าหายใจออกจนกว่า กล้ามเนื้อจะรู้สึกผ่อนคลายนะคะ แล้วเราก็ คลายท่านะคะ ซึ่งเป็นการฝึกที่ดีมากๆนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ต้อยก็จะฝึกประมาณนี้นะคะ จากนั้นก็ผ่อนคลาย ถ้ายังไม่หายเราก็จะใช้ ขานะคะ เคลื่อนไหวมาทางที่ตรงกันข้ามนะ ก็คือเป็นการบิดคลายหลังอีกท่าหนึ่งที่ดีมากๆนะคะ ท่านี้เราจะพยายามให้ไหล่หรือว่าสะบัก ติดกับพื้นนะคะ ท่านี้ค่อยๆนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นการบิดกระดูกสันหลังด้วย เป็นการคลายหลัง เป็นการบิดนะคะ ก็คือ ช่วงข้างสีข้างนะคะ จะคลายไปด้วยนะคะ ท่านี้ค่อยๆทำนะคะ ก็คือ หายใจเข้าหายใจออกลึกๆจนกว่าจะผ่อนคลาย แล้วก็กลับมาสู่ท่าเดิมนะคะ ซึ่งการบริหารกลุ่มกล้ามเนื้อนะคะ รอบข้อต่อสะโพกนะคะ เราทำอย่างสม่ำเสมอเนี่ยจะได้ผลดีมากๆนะคะ คือทำให้กล้ามเนื้อของเราแข็งแรง แล้วก็การเคลื่อนไหวการเดิน จะทำให้เราคล่องตัว แล้วก็ก้าวเท้าได้อย่างมั่นคงนะคะ จะทำในทิศทางต่างๆ ที่ต้อยบอกมาทั้งหมด 6 ทิศทางนะ พยายามทำให้ครบนะคะ ทำให้ครบทั้ง 6 ทิศทางนะคะ แล้วก็หมั่นยืดกลุ่มกล้ามเนื้อที่ตึงเป็นพิเศษนะคะ ก็คือทำอย่างช้าๆ และค่อยเป็นค่อยไปนะคะ และเข้าใจ ร่างกายของตัวเองนะคะ แล้วก็เข้าใจในความขีดจำกัดกลุ่มกล้ามเนื้อร่างกายของตัวเอง ให้มากๆนะคะ ก็ยืดตามช้าๆ หรือค่อยเป็นค่อยไปจะดีที่สุดเพื่อป้องกันการบาดเจ็บนั่นเองนะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือการฝึกอาสนะที่มี การทรงตัว การยืนขาเดียวนะคะ การยืนขาข้างเดียว อย่างเช่นท่าต้นไม้ จะช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงของกลุ่มกล้ามเนื้อ ทั้งขาและสะโพกได้ดีมากๆนะคะ